พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระสมเด็จปิดทองรุ่นแรก หลวงปู่พิมพาวัดหนองตางู จังหวัดนครสวรรค์ ปีพุทธศักราช 2491 หลวงปู่พิมพาท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อเฮงวัดเขาดินใต้ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดน นครสวรรค์ ศิษย์ร่วมรุ่นท่านคือ หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาท และท่านยังเรียนวิชากับหลวงพ่อเคลือบวัดหนองกระดี อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี หลวงพ่อยีวัดดงตาก้อนทอง จังหวัดพิษณุโลก หลวงพ่อกบวัดเขาสาริกา จังหวัดลพบุรี หลวงพ่อดีวัดหัวถนนใต้ จังหวัดนครสวรรค์ ศิษย์ร่วมรุ่นของท่านคือ หลวงพ่อหวด วัดหัวถนนใต้ และหลวงปู่ยังได้เรียนตำราเมตตามหานิยม ตำราสมุนไพรจากคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านวังขชรที่ท่านบวชอยู่อีกด้วย หลังจากนั้นท่านได้เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อศึกษาธรรม และวิปัสสนากรรมฐาน ที่วัดมหาธาตุและวัดระฆังอีกด้วย ในสมัยที่หลวงปู่นาคดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาด และหลวงปู่พิมพายังได้เดินธุดงค์ไปหลายแห่งทั่วประเทศเลยไปถึงพม่า ประเทศลาว และจีน พระครูนิทัศน์ศาสนกิจหรือหลวงปู่พิมพาธรรมวโร อดีตเจ้าวาดวัดหนองตางู อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ขึ้นชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพอีกองค์หนึ่ง วัตถุมงคลของหลวงปู่พิมพา มีทั้งแคล้วคลาด อยู่ยงคงกระพัน เมตตามหานิยม ลูกศิษย์ลูกหาของท่านเป็นที่รู้จักกันดีในหลายวงการ นักการเมือง เช่น ท่านวราเทพ รัตนากร อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง พลเอกประมาณ อดิเรกสาร สมัยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เคยเอาเฮลิคอปเตอร์มาลงกราบนมัสการที่วัด และก็ท่านสวัสดิ์คำประกอบเป็นต้น ศิษย์ที่เป็นดารานักร้องก็มียอดรักสลักใจ ดอนสรระเบียบ กรุงศรีวิไล สรพงษ์ชาตรี แอดดี้ผีน่ารัก โกติอารามบอย สุรชัยสมบัติเจริญ และนกน้อยอุไรพร เป็นต้น วัตถุมงคลรุ่นแรกที่จัดสร้างที่วัดหนองตางู เป็นรูปขาวดำอัดกระจก ปีพุทธศักราช 2503 เหรียญรุ่นแรก เหรียญเสมา ปีพุทธศักราช 2506 จัดสร้าง 900 เหรียญ รูปหล่อรุ่นแรก ปี 2520 จัดสร้าง 2,520 องค์ สมเด็จหลังเงา รุ่นแรกใช้ผสมผงวัดระฆัง ผสมด้วยเกศาทัน ปี 2534 ตะกรุด มีดหมอ เป็นต้น ท่านเคยเล่าให้ฟังว่า ท่านเรียนวิชาทำตะกรุดและมีดหมอมาจากหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อพวง สิงงาแกะจากหลวงพ่อเฮงและหลวงพ่อเดิม เสือจากหลวงพ่อเฮงและหลวงพ่อยี ท่านเคยได้เล่าให้ฟังว่า ปลุกเสกเสือแล้วโยนไปตามกอหญ้า แล้วเอาหมูเกี่ยวกับเนื้อหย่อนเบ็ดไป ถ้าเสือตัวไหนติดมาจึงจะใช้ได้ ถ้ายังไม่ติดก็ปลุกเสกจนติด ส่วนพระสมเด็จปิดทองรุ่นแรกนั้น หลวงปู่พิมพาได้เล่าให้ฟังเมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ว่า พระสมเด็จทั้งหมดจำนวนประมาณ2 ปี๊บ หลวงปู่นาคอดีตเจ้าวาดวัดระฆัง ให้ท่านมาเมื่อปีพุทธศักราช 2493 โดยในช่วงก่อนหน้านั้นคือ ระหว่างปีพุทธศักราช 2480 ถึงปีพุทธศักราช 2493 หลวงปู่พิมพาท่านได้เป็นอาจารย์สอนวิปัสสนากรรมฐานให้พระภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกาและบุคคลทั่วไปที่วัดระฆัง เมื่อท่านย้ายออกจากวัดระฆังมายังบ้านเกิด หลวงปู่นาคก็ได้มอบพระดังกล่าวให้มา โดยไม่ได้บอกยืนยันว่าพระทั้งหมดเป็นของท่านสร้างเอง หรือมีของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตปะปนอยู่ สันนิษฐานได้ว่า พระที่หลวงปู่พิมพานำมา ถ้าไม่หลวงปู่นาคสร้าง ก็น่าจะเป็นของสมเด็จโตสร้าง ปัจจุบันวงการพระแถบนครสวรรค์เสาะแสวงหากันมาก เพราะวัตถุมงคลของหลวงปู่พิมพานั้นมีประสบการณ์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นแคล้วคลาด อยู่ยงคงกระพัน เมตตามหานิยม หลวงปู่พิมพามรณภาพเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2541 อายุได้ 91 ปี ร่างของท่านบรรจุอยู่ในโลงแก้ว สรีระร่างไม่เน่าเปื่อย ถ้าท่านใดผ่านมาแถววัดหนองตางู อย่าลืมแวะกราบนมัสการหลวงปู่กันนะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่